คุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมในเกม นี้อีกเช่นเคย ผมเคยทำไปแล้วเกมนี้ ผมก็คิดว่าอยากมาทำอีก ผมก็เลยจะเข้ามาเล่นกัน ทุกคนรู้แล้วแหละว่าผมมีหลาย skin ผมมี ผมจะเล่นอะไรครบเซตบางอย่างให้ทุกๆคนดูนะ ก็พยายามทำให้มันไม่เงียบเหงา ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแหละ <coughs> ก็ห่างหายกันเป็นนานมากๆเลยแหละ <sighs> ถ้าทุกคนอยากให้ผมเล่นเกมนี้อีก อย่าแชทและอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ เดี๋ยวจะหาว่าผมไม่เตือนแล้วกันนะ แต่ผมจะไม่ทำเลย ถ้าทุกคนไม่กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้มากๆ ผมก็จะไม่ทำเลย ก็ ทุกคนอย่าคิดว่าผมจะทำไม่จริง <coughs> ผมทำจริงนะ ถ้าผมคิดจะทำอะไร ผมทำจริง อะไรจริง หมด ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแล้วแหละ ก็ชนะไปอีกหนึ่งด่าน บ้านนี้มันช่างเงียบเหงาจริงๆ ทุกคนอยากรู้เลยสิหน้าผมเป็นยังไง ผมจะไม่เปิดเผยหน้าตัวเอง <laughs> ไม่มีทางจะเปิดเผยหรอกครับ ทุกคน อยากให้ผมเล่น skin อะไรครบเซต คอมเมนต์มาได้นะ ส่วนตัวผมผมคิดว่าอยากเล่น skin แวมไพร์ ครบเซตสุดๆ แต่ผมก็ไม่กล้าขัดใจคุณผู้ชมทุกท่าน อืม น้องผมไม่ได้เอาโทรศัพท์มา มันก็เลยผมไม่ได้ถ่ายคลิป <coughs> งั้นผมก็ขอโทษด้วย แหละนะครับคุณผู้ชม อืม <coughs> อืม ทุกคนอยากให้ผมเล่นเกมอะไร ก็บอกมาได้ ผมไม่กลัวอะไรหรอกพวกเนี้ย
Attack.
อืมผมบอกแล้ว ไม่มีใครทำอะไรผมได้ ผมคือโนหนึ่งในเกมนี้ ทุกๆคนเชื่อไหมล่ะว่าผมคือโนหนึ่ง ของประเทศ เดี๋ยวผมไปฟาร์มเพชรแป๊บนึง แป๊บเดียวจริง ผมก็กล้ากลัวๆอยู่นะ ดาบเนี่ย เอ๊ะ เกมเนี่ย และด่านนี้ด้วย ผมก็กล้ากลัวๆอยู่ แต่ผมก็จะพยายามเล่นให้ดีที่สุด เพราะว่าผมบอกแล้วเพราะอะไร เพราะว่าผมอยากเป็นโนหนึ่ง
Attack!
อือหือ อาจจะเล่นเกมนี้ชนะก็ได้ใครจะไปรู้ ผมชนะแล้ว เดี๋ยวผมจะไปเล่นอีกครั้งหนึ่ง มันก็คือ คืนที่สาม ที่ ทุกๆคน เกรง กลัว มันที่สุด แต่ ผม เป็นผู้เล่นเก่า ผมบอกไปแล้ว ว่าผมคือโนหนึ่ง ของเกมนี้ ผมจะเล่นให้ผ่าน มาดูกัน จะเล่นผ่านไหม ถ้าเล่นผ่านก็ชนะ ถ้าเล่นไม่ผ่าน ก็ต้องเล่นใหม่ ครับ ยังเถอะครับ ยังเถอะครับ ก็จบไปเพียงแค่นี้ครับ